สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวพลทองวันร้อยเอ็ด วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบส่งท้าย ปีเก่า ปีหกเจ็ด พวกนี้ก็เที่ยงคืน พ้นเที่ยงคืนไปคืนนี้ก็จะเป็นปีหกแปดนะทุกท่าน ก็ ผมเอาบรรยากาศทางบ้านผม ที่ช่วงของปีใหม่ ผมมาถ่ายบรรยากาศตามทุ่งนาให้ทุกคนได้ชมให้ให้ทุกคนได้ชมกันของวันปีใหม่นะ ก็ชนบทของตามบ้านนอกมันก็ อยู่ตามภาษาบ้านนอกทุกวันนี้คนก็ออกมาอยู่ให้อยู่ได้อยู่นาหมดแล้ว นะ ไหม นั่น บรรยากาศ ท้องให้ท้องนานะทุกคน ท้องไร่ท้องนานะ เนี่ยตามท้องไร่ท้องนาตรงตรงนี้เนี่ย เขาจะทำเป็นโคกหนองนาเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เนี่ยทุกท่านเห็นไหม ทุกวันนี้คนเรามาอยู่ตามท้องไร่ท้องนากันหมดเลยนู่นบ้านมันก็ตรงตรงนี้จะเผาทางเผาถ่านกันเยอะทางนู้นก็จะเผาถ่านขายนะเป็นธุรกิจเผาถ่านทุกคนทุกท่าน นี่คือเป็นโคกหนองนาที่เขาทำแต่ก็ลงทุนไปเยอะก็ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นนะผมก็มาดูมาถ่ายคนที่ชมกันนั้นเป็นบ่อ บ่อน้ำของโคกหนองนานะที่เขาจะจัดทำทำเป็นโคกหนองนามันเป็นเส้นทางไหมเขากันใช่ไหม เนี่ยทำไมที่เขาเดินทำทำที่แรกอ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาอ้อมหมดเลยเห็นไหม รั้วเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดู นะจะเป็นล้ออ้วมล้อมล้อมไปหมดเลยเห็นไหม อ้อมอ้อมเลยไปถึงนู่นนะเนี่ยตามนี้ตามตามกล้องที่ผมชี้ให้ดูเนี่ย นั่นไปถึงนู่น ก็ไปถึงนู่น บรรยากาศของท้องไร่ท้องนาช่วงของไอ้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกท่านตามบ้านนอกคอกนานี่แหละคือเดี๋ยวนี้บ้านนอกส่วนมากอยู่เขาออกมาอยู่ตามทุ่งท้องนากันหมดแล้วทุกวันนี้บรรยากาศทุกวันนี้โอ้โห ตามท้องนาช่วงส่งท้ายปีเก่านี้ก็สนุกสนานตามบ้านนอก สนุกสนานตามสไตล์บ้านนอกท่านแต่ว่าบ้านนอกไม่ใช่หรอกมัน สี่จี ห้าจี ก็ถึงหมดแล้วนะก็ เนี่ยท้องไร่ท้องนาที่อยู่เนี่ยเป็นโคกหนองนานะที่เขาลงทุนเนี่ย ไม่ได้ผลอะไรนะลงทุนของนายเขาทำอยู่เนี่ยเขาก็ทำไปเพื่อ ตามกระแสแต่ก่อนนะนะก็ไม่มีอะไรเนี่ยขุดลอกเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะลงทุนไปน่ะเยอะนะตรงนี้ตรงเนี้ย ช่วงผมเห็นแต่ทีแรกแต่เขาทำนะเขารถทุงรถไถรถแบ็คโฮเข้ามาขุด เนี่ยขุดเต็มไปหมดเลยนี่แถวเนี้ยตรงที่เราจะเป็นโครงการโคกหนองนาเนี่ยแล้วก็ใช้เนี่ยตะอ้อมตะข่ายเนี่ย เนี่ย พาดูใกล้ๆโครงการโคกหนองนาของไอ้ แถวไอ้บ้านหนองดงเขามีอยู่ที่เดียวเดี๋ยวผมเห็นนะแต่ที่อื่นผมไม่รู้นะแต่ผมถ่ายทุกคนที่ดูตรงนี้นี่คือเป็นโคกหนองนานะเขาทำเนี่ยยังไง เขาลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม นี่คือโคกหนองนาเนี่ยนี่รั้วกั้นเนี่ย นะอ้อมไปหมดเลยเห็นไหม เป็นบรรยากาศที่สุดยอดจริงตาม ท้องไร่ท้องนาเรานะคือมาเปลี่ยนบรรยากาศของชนบทกันบ้าง นี่มากับหมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มากับหมา เห็นไหมบรรยากาศเนี่ยเห็นไหม นี่คือโคกหนองนาเนี่ย ของไร่ท้องนา ชมบรรยากาศของไอ้ของไร่ท้องนาทุกคนทุกท่านของไอ้ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พรุ่งนี้ก็เป็นปีใหม่แล้ว ก็เลยมาถ่ายเอาคลิปบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้คนได้ชมกันที่บ้านผมนะบ้าน ที่ผมอยู่ นี่ เห็นไหมเนี่ยคือโคกหนองนานะเนี่ย ทำกันเนี่ยนั่นเป็นสระเขาก็อ้อมสระไว้ด้วยเห็นไหม นะ นะ ตรงนั้นนะเดี๋ยวซูมให้ดู นะ นั่นแหละสระ ที่ดูนะนั่นแหละสระสระของโคกหนองนาอ้อมหมดเลยเห็นไหม ที่เขายาวเลยเนี่ยเดี๋ยวโครงการเขาแต่ก่อนนะนะแต่ยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ ก็ปลูกแต่ข้าวแล้วล่ะ ก็สนุกสนานกันตามท้องไร่ท้องนาเป็นบรรยากาศของช่วงเย็น อยู่ห้าโมงแล้ว จะเป็นห้าโมงแล้วนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกไงเห็นไหม เครื่องสวยไง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวนี้นะคุณก็ทางก็สนุกสนานกันเขาก็กินเลี้ยงกัน จัดส่งท้ายนะเที่ยงคืนนี้ก็ต้อง ได้ดูเสียงพลุเสียงอะไรแหละทุกคนทุกท่าน ได้บรรยากาศท้องไร่ท้องนาช่วงเขาเก็บเกี่ยวข้าวหมดละ แถวนี้ นู่นก็มีควายควายอยู่นู่นสองสามตัว เนี่ยนะ นะ ใกล้ๆขายเข้าเสียงเพลงผิด กฎยูทูบอาจติดลิขสิทธิ์กล่าวก็ไม่รู้นู่นเสียงเพลงทั้งควรทั้งด้วย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เปลี่ยนบรรยากาศ ก็อาจหลังปีใหม่เสร็จทุกคนท่านผมจะไปถ่ายคลิปอยู่จะไปทางศรีสะเกษผมจะไปกราบหลวงปู่เสียม วัดชัยมงคล พระอาทิตย์สวยไหมทุกคนทุกท่านเห็นไหม พระอาทิตย์กำลังตก ตกช่วงยามเย็นนะอากาศกลางเย็นด้วยตอนนี้กลางเย็นสบายนะ ก็เข้าหน้าหนาวกันนะ มันอย่างว่าแหละไม่กินสบายดี ก็ยังไงก็เนี่ยก็คือบรรยากาศของท้องไร่ท้องนาแถวบ้านผมอยู่ที่บ้านผมอยู่นะบ้านหนองดุงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดผมก็เลยถ่ายเอาบรรยากาศของบ้านหนองดุงให้คนได้ชม เนี่ยสวยพระอาทิตย์กำลังสวย หมาก็หมาที่มาตามผมนู่นวิ่งไล่กันอยู่นู่นนะ สามสี่ตัวน่ะสนุกสนานจะเล่นนู่นนะนู่นนะ มันดีใจมั้งไม่ได้ออกมา อยู่แต่ที่อยู่กับที่แต่บ้านหลาย ทางนู้นก็สนุกกันเนอะกำลังจะฉลองปีใหม่กันนะเปิดเพลงตั้ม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 อยู่นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ลง ที่ที่เผาถ่านนะที่เผาถ่านที่ใครที่มันเขาเขาเผาเผาถ่านขายไง ผมก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้คนได้ชมกัน พูดคุยกันยามเย็นจนบรรยากาศตามแถวบ้านผม ว่าบรรยากาศเป็นแบบไหน ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาแถวนี้อยู่ท้ายบ้านนะอยู่ท้ายหมู่บ้าน บ้านต้องเข้าไปข้างในนู่นอีกนู่นเข้าไปนู่นอีก ไปหมู่บ้าน ออกจากถ้าออกจากศูนย์ใหญ่มาก็ประมาณสักสี่กิโลนี่แหละ ท่าน เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆ ของชนบท ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ชนบทบ้านเรานะบ้านบ้านนอกคอกนา จะเป็นว่าบ้านนอกคอกนาก็ไม่ใช่หรอกตรงนี้ท่านตรงนี้ มันก็เจริญเข้าถึงแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังเป็นบ้านนอกอยู่คือก็เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละถนนหนทาง บรรยากาศชนบทบ้านเรานะ ตอนตอนเย็น นั่น นู่นก็เป็น บั้งไฟแล้วเห็นไหมที่จุดบั้งไฟแต่เขาไม่ได้จุดแล้วนะเขาห้ามแล้วนู่นน่ะ น่ะ ห้ามบั้งไฟแสงห้ามบั้งไฟแสงนะแต่ก่อนจุดกันเดี๋ยวเขาไม่จุดแล้วเขาไม่อนุญาตแล้วเพราะมันมีอันตรายไงเขาไม่จุดแล้ว นั่นเปิดเพลงตั้มตั้ม นั่นก็ควายนะ อ่ะอ่ะควายสองตัวเห็นไหมกำลังกิน ยังเล็มหญ้ากับกินเฟืองอยู่ แล้วก็เป็นลงลงฐานเนี่ยนะควรอยู่นะเปิดเพลงตุ้มตั้มเขารอฉลองปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน ที่ทาง ตรงนั้นก็คือโคกหนองนาแหละแต่ผมไปถ่ายให้ดูแล้วที่อ้อมอ้อมรั้วนะอ้อมรั้วอย่างดีไหม นั่นแหละ นี่คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนายามชนบทยามแลงของวันที่สามสิบ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อ่ะก็นี่แหละเจ้าบ้านนอกคอกนาของช่องบ่าวบ้านของบ่าวช่องบ่าวพลทองคนละเอียดเพื่อมาเจอบรรยากาศที่คนได้ชมกันตอนเย็นๆอ่ะยังก็ฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวพลทองคนละเอียดลูกอีสานให้ผมสักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมผมก็ถ่ายคอนเทนต์ผมก็จะเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวคลิปทั่วๆไปทุกคนท่านคลิปส่วนมากจะออกเป็นทางวัด ตามจังหวัดต่างๆไงก็ฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวพลทองคนละเอียดลูกอีสานผมช่องหนึ่งช่องนะ ฝากกดติดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเนี่ยเอาขอจบคลิปส่งท้ายปีเก่าของที่สามสิบของมุกวันปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนที่ชมคลิปผมก็ขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุขขอเจริญ และมั่งมีสีสุข มีเงินมีทองมีใช้มีปังปังตลอดของปีหน้าและปีนี้นะ ทุกคนขอให้มีความสุขนะครับผมจากใจช่องบ่าวโพนทองเลยขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมกราบสวัสดีนะครับผม